สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ ปฏิบัติภารกิจเช่นเดิมนะครับ แพ็คผ้าคลุมให้ลูกค้า วันนี้เป็นคิวของ ลูกค้าอยุธยานะครับ เป็นโตโยต้ายาริสนะครับ ตัว 4 ประตูนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าอย่างดีนะครับ เหนียวทนครับ สามารถดึงได้นะครับ ผ้าตัวนี้ แล้วก็ เวลาคลุมกลางแจ้ง โดนแดด โดนความร้อน มันจะไม่ละลายติดสีรถนะครับ แล้วก็ตัวผ้านี่มีน้ำหนักครับ น้ำหนักประมาณ 5-6 กิโล เวลาลมพัดมันจะไม่ปลิวนะครับ มันจะไม่เป็นรอย สีรถจะไม่เป็นรอย กันแดดกันฝนกันฝุ่น ได้ดีมากนะครับ ผ้าตัวนี้ ผ้าคลุมรถยาริส ตัวนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ